สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ Roadglide ST ปี 22 คันสุดท้ายของตะวันออกของพี่แตงโมนะเอามาใส่ของแต่งเรียบร้อยแล้วก็มีหลายอย่างพอสมควรนะแต่บางอย่างของยังไม่มาแต่วันนี้เรามาดูว่ามีอะไรเราบ้างหนึ่งในกระจกกล้วย
เห็นแน่ๆเลย
แฮนด์ Factory 47 12 นิ้ว
อ่า
ปลอกแฮนด์ Empire ของฮาร์เลย์
ตัวใหม่ใช่ไหม ปลอกแฮนด์ตัวใหม่ มีอะไรอีก
จริงๆก็สั่งกัดเอาไว้ด้วยแต่ของไม่มา
อ๋อ
ช่วงบนหมดแล้วต่อไปก็เป็นท่อแล้วกันท่อของพี่อ้วนพิทบู
พิทบูแฟคเคิล
พี่อ้วนแหลมบางนะแล้วก็บอกเซเลเมนตัวโซฟาด้ายแดงพิงหลั
ทัวริง
งฮาเล่ พิงหลังเตี้ยพร้อม docking แล้วก็โช้ค Öhlins ของ Screamin'
SE
แล้วก็กระลงกระเป๋าหลัง
ไหน อ๋อกันลมที่คุ้นเคย
ใช่
ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไร
เอาเรา ที่เหลือยังรอเดี๋ยวรอของมาใช่เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
อ๋อ
ไม่ดัง
เงียบ เราเปิดรอบหน่อย
เบิ้ลที่ 3,000 รอบ
นี่12 นิ้วนี่หว่า
ใช่ใช่พี่เนี่ยตัวไอ้ตัวนี้แต่นี้มันเป็นของรถไอ้ตัวเดียวกับที่พี่โจจะเอาแหละที่ลูกค้าสั่งมา ฟังเสียงนะเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วพอตัวนี้มันสูงขึ้นนะ ยังเห็นแต่ว่าแม่งนั่งสบายที่ผ่านเลย
มันอ้วนไงมันอ้วน อ๋อ
เท่าไหร่เนี่ย
นะพี่ บอสน่าจะประมาณเกือบ 30,000 นะพี่279พี่ เดินเบาก็ไม่ดังเลยเงียบมาก
ไม่เบาแบบปกติเลย
ก็เข้ากับรถพี่ดีกว่า
เข้ากันไม่ได้โช้คไม่ต่างกันโช้คเดียวกัน
ดังอยู่นะ
มันก็ลั่นตอนเปิดรอบสูงอะพี่ แต่เวลามันเดินเบาอ่ะมันแบบมันสุภาพดีนะ
มัน คันนั้นทำไม่ได้แม่งรถผู้ใหญ่
เสี
สุภาพดี
ยงไม่ดังนะแต่ถ้าเปิดทำแคมมาน่าจะออกเป็นลูกๆต้องมาฟังตรงประมาณเนี้ยเดี๋ยว
สุภาพชน มันต้องฟังระยะนี้
ได้เอาลองบิดให้ดู
มันนุ่มอ่ะ
เงียบ มันยังไม่ได้จูนด้วยแหละเปลี่ยนแค่ท่อใบเดียวแล้วก็ใช้กรองเดิมติดรถเลย
อ๋อ โอเค
แล้วคันนี้ทำ Apple CarPlay แล้วด้วย
อ๋อนะ
ให้ศูนย์พัทยาทำให้แล้วไม่มีมือถือเสียบมือถือกูถ่ายอยู่เนี่ยไม่เสียบไงแต่เอาเป็นว่าเหมือนที่ถ่ายลงไป
อ๋อ อ๋อ โอเค
ท่อไปนี้มันเท่าไหร่วะ
ที่อ้วนนี้ประมาณ24,000 25,000งานเป็นงานไทยพี่โจสร้างแบบเหมือนจะตีเองอ่ะ
โอเค
ปี 22นะก็เป็นตอนนี้รถไม่มีแล้วถ้าอยากสนใจก็จองเข้ามาได้แต่ว่าได้รถน่าจะเป็นปีหน้าฝากไว้ด้วยครับ
อ่ะ สวัสดีครับ